สำหรับคนที่ติดปัญหาหาตัวตนไม่เจอนะคะ ให้คุณทำสิ่งนี้แล้วคุณจะเจอตัวตนของคุณอย่างรวดเร็วเลยนะคะ คือคุณต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำซ้ำๆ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 นะคะ แล้วตัวของคุณเองนั่นแหละ สมองของคุณเองนั่นแหละ มันจะตบซ้ายตบขวานะคะ สั่งการว่าสิ่งนี้ใช่ สิ่งนี้ไม่ใช่ สิ่งนี้ใช่ สิ่งนี้ไม่ใช่ แล้วตัวคุณเองนั่นแหละจะรู้ตัวเองว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวตนของคุณจริงๆแล้วมันคืออะไร ชอบทำอะไร และคุณจะหาตัวเองเจอในที่สุดนะคะ ไม่ใช่แบบหลายๆคนเลยนะที่แบบว่าโอ๊ยหาตัวเองไม่เจอก็เลยไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างเลย อันนั้นคือเข้าใจผิดนะคะ การที่เราจะหาตัวตนของตัวเองให้เจอ คุณต้องลงมือทำก่อนนะคะ ไม่ใช่หาให้เจอก่อนแล้วค่อยไปลงมือทำนะคะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ลงมือทำเลยค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำที่คุณชอบที่คุณรัก ลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆแล้วคุณจะค้นหาตัวเองเจอค่ะ